สองวันที่ผ่านมาที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ยัง รักษาศูนย์กลางกายไว้ดีอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดีครับ
โอ้ยน่ารัก เมื่อวันเสาร์เนี่ยเราเล่ากันมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ธงเทวะสะบัดชัยครับ
อ๋อเปิด
เปิดครับ
บริษัทเกม
ครับ
ก็มีวงดนตรีมีอะไรแล้วก็มี งานละเล่นอะไรต่างๆมีเทพสอน
ครับ
เทพคนทัน มาเปิดงานใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แล้วก็มีการลำธงสะบัดชัย วันนี้ที่จริงจะมาเล่าตอนที่สองนะ ที่ เปิดงานเนี่ยเขามี การฟ้อน การฟ้อนมันมีอยู่ตั้ง หลายรูปแบบตั้งใจว่าจะคัดมาสักสิบแบบ กำลังชั่งใจอยู่ว่า จะค่อยๆทยอยเล่าไปเพื่อจะได้เห็นความ อลังการ ของ ปาริฉัตรกรีฑาหรือปาริฉัตรเกมส์นี่จะเทียบกับ ในเมืองมนุษย์มัน แตกต่างกันราวกับฟ้ากับดินนั่นแหละเพื่อที่เราก็จะได้ไม่ต้อง ไปหลง เกี่ยวกับเรื่องการละเล่นบนพื้นมนุษย์ ให้มันมากเกินไปเพราะว่ามันมีสิ่งที่ ดีกว่านั้นก็ไปอีกอย่างเยอะแยะ เราก็จะได้ใช้เวลา ที่มีอย่างจำกัดในโลกนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับสร้างบารมี และก็เป็นเล่นให้สนุกสนานบันเทิงนะ หลังจากที่เราได้ถอดกายมนุษย์ไปแล้วเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างนั้น แต่จริงๆวันนี้ก็จะต้องเล่าต่อตอนบุพา
มาลา
อะไรนะ
บุปผามาลาครับเดินพวงมาลา
บุพามาลาพิสวย
ครับ
แต่ว่าพอดีมันมีเรื่อง ที่น่าจะมาเล่าให้ฟังก่อน ก็เลยเป็นนั้นว่าไอ้เรื่องที่จะต้องเล่าต่อๆกันไปนี่ก็ เป็นนั้นเราก็ต้องเล่าตาม สะดวกเพราะรายการนี้มัน อะไรล่ะคุย ผ่านให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะ จับแพะชนแพะจับแกะชนแกะแกะชนแพะมั่งอะไรก็แล้วแต่ เอาตามสะดวกนะครับแต่เรื่องที่เล่านี่ไม่ใช่เรื่องจับแพะชนแกะ เรื่องที่สำคัญทีเดียว ที่มาเล่าครับ ช่วงการละเล่นในวันนี้นะ เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับตัวของเรา เรื่องในวันนี้ก็คือเรื่องของ ทหารกล้ากองทัพธรรมของเราเนี่ย ได้ เดินทางกลับไปสู่วิมานอีกหนึ่งแล้ว ก็ทยอยทยอยกันไป ลงมาสร้างบารมีสร้างบารมีเสร็จ แต่กายทำลายขันธ์ก็ กลับคืนสู่วิมานในสภาพที่ ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีก ท่านนี้นะจ๊ะตามประวัติที่เขาส่งมาเข้าวัดตั้งแต่ ปีสองแปด ท่านอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี เข้าวัดมาตอนนั้นก็กำลัง มีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่แข็งแกร่งตั้งใจจะมา สร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ดูเหมือนว่าปีนั้น จะเป็นปีที่ เราจะเริ่ม โครงการปีทอง ของกัลยาณมิตร
ครับ ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
ปีทองของกัลยาณมิตร ท่านมาในตอนนั้นแหละ ปีทองกัลยาณมิตรก็คือการ สร้างผู้นำบุญขึ้น ทั่วประเทศ โดยผ่านโครงการ จัดธุดงคสถานทั่วประเทศ จัดธุดงคสถานทั่วประเทศ ก็คือเตรียมเตรียมบุคลากรกันไป ทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกา ผู้นำบุญ ไปตามวัดตามวาตามโรงเรียน จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ให้เขาได้ตื่นตัวหันมาสนใจ ที่เรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ในปีนั้นไม่ทราบว่ามีใครได้อยู่ร่วมบุญตรงนี้มั้งจ๊ะมีไหมยกมือสิ ยกไปก่อนนะจ๊ะ เอาน่าชื่นใจ เหตุท่านก็มาตรงนี้แหละ แต่ไปกับทุตรงนั้นท่านรับไปจัดที่จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งตอนนั้นน่ะ ยังไม่มีใครได้ รู้จักวัดพระธรรมกายมากมายนะ ท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ สถาปนา นักรบกองทัพธรรมขึ้นมาเยอะแยะเลย คือไปจัดธุดงค์ด้วยแล้วก็ พอมี สมาชิกปฏิบัติธรรมกันมากเข้า ก็ชวนกันไปตั้งศูนย์กัลยาณมิตร ไม่แน่ใจว่าท่านเป็นประธานศูนย์คนแรกหรือเปล่า
คนแรกครับ
เป็นประธานศูนย์คนแรก ก็ไปเที่ยวชักชวนผู้มีบุญทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ที่ศูนย์กัลยาณมิตร ทุ่มเทชีวิตจิตใจกันอย่างเต็มกำลังเลย ควบคู่กับ กิน การทำควบคู่กันไป ไม่มีเวลาว่างเว้นในการสร้างความดีเลย แล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยมาเลย พอถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนก็ พาสาธุชนมาวัด จัดรถมา แล้วก็วันงานใหญ่ๆมาฆวิสาขะอาสาฬหกฐินพระป่าอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ไม่เคยขาดเลย เราสาธุชนมาจัดรถกันทีก็หลายสิบคัน นิมนต์พระก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจกันไปนิมนต์ จะทำกันไปอย่างนี้เลย แม้ในช่วงที่ วัดเราเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆที่มี ข่าว ใส่ร้ายป้ายสีอะไรเนี่ย ท่านก็ไม่ได้มาวิตกกังวล ก็ไปทำหน้าที่เหมือนเดิม ไปคอยแจ้งข่าว คอยให้กำลังใจ ทำความเข้าใจกับผู้ที่ เคลือบแคลงอะไรต่างๆอย่างนั้นเรื่อยมาเลย และงานใหญ่ๆจัดรถอะไร บวชอุบาสิกาแก้วสิบเจ็ดคันรถ เปิดบ้านกัลยาณมิตรได้จำนวนถึงห้าร้อยกว่าหลัง
สา
แล้วก็ชวนคนมาสร้างองค์พระสามร้อยกว่าองค์
ธุ สาธุ
พระแกนกลางอีก หนึ่งร้อยองค์
สาธุ
ชวนคนถวายที่ดิน ถวายที่ดินสร้างศูนย์ก็มีสารพัดเลย
ฉลองเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง
ฉลองเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง ฉลองเจดีย์ครั้งที่หนึ่งเนี่ย สี่สามนี่นะ
ที่สามครับ
ยี่สิบสองเมษายนสองพันสี่สาม กลุ่มรถ รถพาสาธุชนมาร่วม สามสิบหกคันรถ
สา
งานบุญทุกบุญไม่เคยขาดทำได้ตลอดต่อเนื่อง
ธุ
และก็เข้มแข็งมาก ต่อเนื่องอะไร ท่านชื่อ
กุลภาที่มาสุข
กัลยาณมิตรกุลภาที่มาสุข ไม่เคยขาดเลย เกี่ยวกับเรื่อง งานบุญตั้งแต่ปีสองแปดเรื่อยมาถึงปีนี้เนี่ย กี่ปีละ
สิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปีที่ทำเต็มที่ ไม่ใช่สิบเจ็ดปีนานๆทำทีไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ ทำอยู่ตลอดเวลา ทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอะไรครบหมดทุกอย่าง เมื่ออายุได้หกสิบสี่ปี ท่านป่วย ป่วย ก็อยู่โรงพยาบาล หลวงพ่ออยากจะเล่าตรงนี้ ตอนที่ท่านป่วยเนี่ย เพราะเรื่องบุญที่ท่านไว้ก็ไม่เคยขาดเลยเนี่ย ป่วย ก็เป็นคนป่วยอย่างถูกหลักวิชา คือสง่างาม สง่างามมาก แล้วก็ไม่ได้หวาดหวั่นใน มรณะภัยซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในตอนไหนก็แล้วแต่ ท่านนอนตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญที่ท่านทำ มาอย่างเต็มกำลังเลย ตั้งแต่วันแรกที่มาเจอพระธรรมกาย ได้มาอยู่ธุดงค์ ได้ไปจัดธุดงค์สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ชวนสาธุชนทั้งหลายมาวัด มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี แล้วก็คอยประคับประคองจิตใจสาธุชนทั้งหลาย ให้มีกำลังใจในการสร้างบารมี ทำทุกๆบุญ ที่ ที่ทางวัดมีก็ทำทุกบุญไม่เคยขาดไม่เคยตกเลยสักบุญเดียว ท่านนอนนึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ภาวนาก็ทำใจก็ใส ใจใสสบาย แม้ร่างกายจะ ค่อยๆอ่อนเพลียลงไปเรื่อยๆ แต่ใจท่านก็ยังเบิกบาน แจ่มชื่น จนกระทั่งถึงตอนหัวเลี้ยวหัวต่อ คือพอเห็นภาพบุญต่างๆมาเรียงกันแล้วมันก็ปลื้มเลย พอปลื้มแล้วเนี่ย ก็เห็น บริวาร นำราชรถมา ใจก็ยิ่งปลื้ม ปลื้มสังขารก็อ่อนเปลี้ยไปเรื่อยๆ แต่ใจก็ปลื้มไปเรื่อยๆมันสวนทางกันนะจ๊ะ คือสังขารเนี่ยมันเสื่อมลงไปแต่ใจเจริญขึ้น สังขารเสื่อมแต่ใจ เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนตรงนี้แหละหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย มันจะมีสามเฮือกไอ้เฮือกสามเฮือกนี่ทำให้เราไปถึงของใครของมัน ไอ้เฮือกนี่เจอแน่ มันมีเฮือกแบบสุขุมารชาติกับแบบ รุนแรง แล้วเฮือกรุนแรงนี่จะตาเหลือกค้าง แล้วเฮือกสุขุมารชาติมันจะ ค่อยๆแบบละมุนละไม ที่ทำให้คนข้างๆยังไม่รู้ไอ้เฮือกแรกๆในคนข้างๆจะลอยเฮือกตามไปด้วย มันจะตาเหลือกค้างจะเหลือกค้างไปมองๆเลยนะ เหลือกค้าง แต่ถ้าเข้าถึงธรรมะนี่มัน จะมีอยู่เฮือก กลัวมากเลยเนี่ย แต่บางคนก็ถ้ามีบุญมากๆจะ ละมุนละไมไม่ค่อยเฮือก ที่ภาพของบุญที่ท่านเห็นได้ด้วยตัวของท่านเอง กับภาพของบริวารนำราชรถมาก็เห็นด้วยตัวเอง ตอนนี้ใจ ใจมันมารวมอยู่ตรงกลางกายฐานที่เจ็ด ที่ดวงเจ็ดเนี่ย เป็นดวงสีดำๆตอนนี้มันหลักวิชาหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะอธิบายหลักวิชา แต่จะไม่ต้องอธิบายมันไม่รู้เรื่อง สำคัญ ซึ่งจะเห็นได้ด้วยวิชาธรรมกาย ถ้าไม่ได้วิชาธรรมกายก็มองไม่เห็น เวลาเจ็บเนี่ยมันจะมีดวงเจ็บ เอามาจรดอยู่ตรงกลางคือมันสอดออกมา กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ดวงธรรมนี้จะ รักษา กายมนุษย์หยาบของเราเอาไว้ มันจะสอดตรงกลางเลย ปกติดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบที่มันจะใสจะสว่าง แต่ถ้าดวงเจ็บออกมาจะหลบตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นดวงดำๆสอดตรงกลางเลยแหละ แต่ดวงเล็กๆที่สอดมาเนี่ย แล้วก็จะเจ็บเล็กๆถ้าดวงเจ็บมันโตขึ้นในกลางดวงธรรมที่ทำเป็นกายมนุษย์หยาบโต แล้วก็จะเจ็บโตๆ
อืมครับ
นะจ๊ะ ค่อยๆขยายความเจ็บ เมื่อมันโตมากขึ้นจนเต็มดวงอ้าวแหละเตรียมไว้เลย
อืม ครับ
เตรียมให้ดีแล้วตอนนี้นะ ก็เจ็บตอนนี้ข้างนอกก็เอาไม่ไหวหมอไหนก็เอามาอยู่แล้วตอนนี้ทั้งอยู่ทั้งยาอะไรเอามาอยู่ก็เกณฑ์เข้าไปเถอะไม่มีอยู่ ดวงตายมาแล้วตอนนี้
โอ้
เจ็บมาก่อนไอ้ดำกว่า คือแรกดำมืด ดวงตายซุปเปอร์ดำนะ ยกกำลังสองขึ้นไป
โอ้
สอดมาตรงกลาง ก็ขนาดดวงเจ็บมันมืดยังเห็นดวงอีกดวงนึงโผล่มาเนี่ย เห็นแน่ ในกลางมืดฮะ
อืม อืม
ในกลางมืดยังเห็นดวงมืดมืดโผล่ก็แสดงว่า
มืดมาก
ที่นี่มืดกว่า
มืดกว่า
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
มันจะไปเห็นได้ไง ในกลางความมืดยังเห็นไอ้มืดมืด
อืม
ก็มากันเนี่ยมาใกล้ๆสอดมาเลยสอดสอด โตขึ้นโตขึ้นตอนนี้เนี่ย หมอก็จะดู เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเอ๊ะรู้สึกมันเริ่ม จะไม่ค่อยขยับแล้วมันเริ่มนิ่งๆ แต่การกายหยาบก็ค่อยๆแสดงว่า จะไปกินอาหารทิพย์แล้ว ก็ค่อยๆคลี่ลงไปเรื่อย ที่ดวงตายก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น พอเต็มดวงไงนั่นแหละ
อืม
แก้ไม่ไหวแล้ว เต็มเข้าไปแล้วตอนนี้แหละ ตอนนี้จะถูก กระตุก หรือดึงไปที่ฐานที่หก เฮือกมากเลย เฮือกลมหายใจจะถูกดึงไปให้เข้า แต่ไม่ออก
อืม
ไหนบองๆนี่ ลองปล่อยออก ลอง เฉยๆ ก็ลงไปถึงฐานที่หกตอนนี้ มันก็ไปดึงเอา กาย มนุษย์ละเอียด ขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาก็ลอยขึ้นมา อยู่ตรงฐานที่เจ็ดอีก กี่เครื่องกี่เครื่อง อ่า จะดูมันเข้าอย่างเดียวแล้วยังเข้าครั้งที่สองอีกเนี่ยเครื่องเข้าไปอีกเนี่ย ตรงนี้แหละนะ ถูกดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมานี่เฮือกที่สอง ดึงเอากายมนุษย์ละเอียดและกายทิพย์ขึ้นมา มาอยู่ตรงนั้นแล้วนะ เฮือกที่สามตอนนี้หัวต่อ กายมนุษย์กับกายทิพย์หลุดแล้วเนี่ย เฮือก ก็ ตกศูนย์ไปเลย ไปฐานที่หกเป็นกายทิพย์ และออกมาฐานที่ห้าตอนนี้ห้าอยู่ที่ไหน ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก แล้วก็ไปฐานที่สี่ ที่ด้านปากช่องปากทางสลัด ฐานที่สาม
หมุกตา
กลางกักศีรษะดับเดียวกับหัวตา ฐานที่สอง ที่หัวตา
หัวตา
หญิงซ้ายชายขวาฐานที่หนึ่ง
จมูก
ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา หลุดออกไปเลย สามเฮือกอย่าลืมนะ เฮือกเฮือกเฮือกเนี่ยนะแต่บอมบอมเลยนะ เฮือกเฮือกเฮือก ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครสั่งสมบุญเราไปเยอะ มันจะเฮือกอย่างละมุน
อืม
คือนุ่ม สบาย ถ้าหากว่าไม่ค่อยได้สั่งสมบุญไอ้เฮือกนี้แรง ถ้าไม่ทำบุญแล้วยังทำบาปกุศลโอ้โหเฮือกตาเหลือกตาต้องไปช่วยจิตเปลือกตาไง
อืม
นะ ไปช่วยจิตเปลือกตามันหลับตาไม่ลงเนี่ยเปลือกตา เนี่ยหลุดออกไป แต่ของ อะไรนิด
บุรพา
อะไรนะ บุรพาที่สุข ไปอย่าง สุขุมารชาติ
อืม
สามเฮือกที่ แยกออกไปนิดเดียวเลยนั่นเอง มันสุขุมเฮือกเฮือกอะไรเนี่ย
อืม
ค่อยๆอย่างสบายคล้ายๆขับรถ มาวัดแล้วก็ มีทางขวางนิดหน่อย
อืม
ซึ่งแล้วก็ไป ซึ่งแล้วก็ไป ไม่เหมือนจะเจอหลุมเจอบ่อนั่นนะ เพื่อตะโครมลงไปอย่างนั้น แล้วก็ค่อยๆลงไปอย่างนี้สบาย พอไปปั๊บ ขึ้นราชรถเลย
อืม
จิตมุ่งดุสิตพบมุ่งตั้งแต่ก่อนตายแล้ว
โอ้สา
มุ่งเลยมุ่งงานตั้งแต่ทำบุญอะไรกันมายิ่งตอนหลังๆนี่
ธุ
ตอนป่วยนี่ยิ่งเอาใหญ่เลยนะ
ครับ
จิตเนี่ยจดจ่อกับสวรรค์ชั้นดุสิต มาเลย มาตาม สูตรที่ได้แนะนำไว้
อืม
คือราชรถสารถีบริวารนั่นแหละ หันหัวราชรถก็มาเวียนประทักษิณ
อืม
มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ นี่รายที่สามแล้วใช่ไหม
ครับ
สามแล้วนะนี่นะ
ครับ
มาเวียนรอบประทักษิณ แล้วก็ขึ้นไป บน สวรรค์ชั้นดุสิตเพราะกำลังบุญเพียงพอหรือเฟือ กำลังบุญตรงนั้น จิตของท่านเนี่ยปรารถนาจะเป็นบุรุษ
อืม
ตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย คือเบื่อ อัตภาพจะเป็นหญิง ทำบุญก็ปรารถนาอยู่ในใจนั่นแหละ อยากจะเป็นผู้ชาย อยากจะไปดุสิต เพราะฉะนั้นพอ พอการเป็นที่ว่าก็ไปเลย ดีสิทธิ์อย่างนุภาพแห่งบุญที่ ทำให้ตัวเองและชวนคนอื่นทำด้วย และก็พอถึงประตู ประตูวิมานก็เข้าไปตามลำดับ ในระหว่าง สองข้าง ทางที่มีบริวาร เรียงรายอย่างหนาแน่นหนาแน่นมากๆเลย ของ เทพบุตรใหม่เนี่ย กุลภาที่มาสู่ เพราะว่าได้สั่งสมบริวารสมบัติเอาไว้เยอะ มากๆวิมานก็เป็นทองแก้ว
อืม
ราชรถที่ไปรับก็ทองแก้วเหมือนกัน จะอยู่ใน วงบุญที่ ที่ตรงเนี้ย คือตรงกลางเนี่ย ถ้าทำวิชาได้ก็จะอยู่ตรงกลาง ถ้าทำวิชาไม่ได้แต่เข้าถึงธรรมกายก็ขยับออกมา ธรรมกายไม่ได้จะได้กายละเอียด ก็ขยับออกมาอีกหน่อยหนึ่ง กายละเอียดไม่ได้ได้แต่ดวงธรรม ก็ขยับมาอีก ดวงธรรมไม่ได้แต่ก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ที่ให้ทำนั่นแหละทำด้วยตัวเองและก็ชวนคนอื่นมาทำด้วย ก็หลังท้ายปิดรอบวงบุญพิเศษถ้ามาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ทีนี้ ก็มาสังเกตของวิมานของเทพบุตรใหม่กุลภาที่มาสุ เอ๊ะทำไม บริวารสมบัติ กับวิมานมันขยับกันอยู่เรื่อยๆขยับขยาย
อืม อ๋อ
ก็ฝันเราไปดู
ครับ
เอ๊ะทำไมขยับขยายแล้วก็เพิ่มเติมเรื่อยๆอ๋อ ไม่เคยเบื่อหน่ายในการทำหน้าที่
อืม
ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรเลย
อ๋อ
มันจะไม่เคยตกเลย ทั้งที่มีเหลือเฟือที่จะไปให้คนอื่นได้ด้วย
อืม
แล้วทีนี้ก็มาดูต่อว่า เมื่อสร้าง ผู้มีบุญขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
อ๋อ
แล้วก็มีสายบุญของ ผู้ที่ เทวบุตรเนี่ยอะไรมิตรกุลภาก็สร้างสมมติว่าสร้างคนหนึ่ง
ครับ
สายบุญนั้นก็จะมาเชื่อม
อ๋อ
ที่กลางกายของ ของผู้สร้างผู้สถาปนา
ครับ
สว่างทีเดียวแล้ว และผู้ที่ถูกสร้างนั้น ก็ขยายทีมต่อ
อืม
ได้เพิ่มอีก
โอ้สาธุ
สายบุญเพิ่ม คือถ้าผูกกลุ่มขยายไปเรื่อยๆก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
โอ้
เพิ่มเพิ่มเป็น สมมติเราเป็นต้นบุญอย่างนี้
ครับ
แต่สมมติคุณวินิตเนี่ย
ครับผม
เป็นต้นบุญ สถาปนาคุณอาทิตย์
ครับ
ให้มาเป็น ยอดนักสร้างบารมี
ครับ
สายบุญจาก คุณอาทิตย์มาเชื่อม หมายความว่าคุณอาทิตย์จะทำบุญอะไรเนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา คุณวินิตมีส่วน
โอ
ทั้งหมด้ ทีนี้คุณอาทิตย์ สร้างต่อไปถึงคุณ สันติ
ครับ
ก็เป็นสอง
ครับ
คุณวินิตก็ได้ส่วนเป็นสองเข้ามา
โอ
แล้วคุณอาทิตย์ได้เป็นห้นึ่งโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแต่มันมากกว่านั้นมันขยับไปถึงวิมาน
อ๋อ
พอบุญมันมาเจริญที่กลางตัวมันนั่นแหละ
ครับ
มันขยายไปที่ ส่วนทานส่วนศีลส่วนภาวนาและบริวารสมบัติมันก็ลึกขยายออกไป
โอ้
ถ้าที่ถ้าคุณวินิตสร้างให้ร้อยคนเนี่ย
ครับ
ก็ร้อยสายบุญ
โอ้
ถ้าในร้อยนั้นก็ขยายกลุ่มไปผูกกลุ่มขึ้นมาอีก
อืม
ก็เป็นของคุณอาทิตย์
อืม
และของคุณวินิต ที่จะเสวยผลบุญแม้ละโลกไปแล้วผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่เกิดขึ้นมาเป็นผู้นำบุญได้
ครับ
ใหม่เนี่ย นะพระไตรมิตรกุลภาอย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังเสวยผลบุญต่อ
อืม
มันต่ออย่างนั้นนะ
ครับ
มันต่อต่อต่อไป
อืม โอ้
ทีนี้ถ้าเกิดคราวไหนท้อ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นานๆทีอะท้อมาสักทีเพราะว่าไม่ใช่ว่าไปเจอความสำเร็จทุกครั้งเนี่ย
ครับ
มันเหมือนมีกระแสสีดำมาบดบัง
โอ้
คล้ายๆครับ เมฆที่โคจรผ่านมาแล้วบังแสงของอาทิตย์
อืม
อาทิตย์ก็ยังสว่างอยู่แต่แสงสว่างไม่อาจจะมาถึงพื้นได้
ครับ
เพราะบดบัง บุญยังอยู่แต่ไม่อาจจะส่งผลได้
อ๋อ
เพราะมีสิ่งมาบดบังคือความท้อ
ครับ
ถ้าท้อเฉยๆแล้วไม่ถอยอายังพอ
อืม
ทำเมฆจางๆถ้าท้อแล้วถอยมืดเลยอ่าเมฆมืดเลยนะเนี่ย
อืม อ๋อ
นะ อย่างนี้ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญตรงนี้ถ้าจำกันได้ว่าบริวารสมบัติมีความจำเป็นมาก
ครับ
หลังจากละโลกไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่มีบริวารสมบัติก็ลงไปอยู่ไกลๆอยู่ในท้ายอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
อายเขา
อืม
ขึ้นไปอยู่บนนั้นนะจ๊ะ ดังนั้นเรายังมีชีวิตอยู่ยังมีร่างกายที่สดชื่นแข็งแรงเนี่ยทำนะทั้งกับตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามา ตอนนี้เทวบุตรใหม่กุลภาที่มาสุขนี่ สุขสดชื่นเบิกบาน มีความสุขอยู่ใน ดุสิตบุรีแล้วนะจ๊ะมีความสุขสว่างรัศมีสว่างมากทีเดียวแหละ นี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาเล่า ให้ฟังแทนการเล่าเรื่องเปิดบริษัทเกมในวันนี้นะจ๊ะดังนั้นใครบ้างที่ เอาผูกกลุ่มเอาไว้มั่ง ไหนยกมือสิ อ๋ออ่าเอามีสิทธิ์ดูสิ นอกนั้นที่ไม่ได้ผูกกลุ่มสงสัยอยู่ชั้นหนึ่ง นี่ ที่ทำด้วยตัวเองยกมือสิ ชวนคนอื่นทำด้วย เอ๊ะเขาไม่ทำมาเยอะแยะ นะ ชวนคนอื่นทำด้วยนะแล้วคอยปลุกปลอบให้กำลังใจ ในยามที่เขาจิตใจตกต่ำ กำลังใจเราตกเองล่ะ ไม่มีเลยโอ้ยน่ารักทุกคนไม่มีตกเลยทุกคน เอากำลังใจสูงส่งทางนั้นโอ้ น่าชื่นอกชื่นใจเอ๊ะอย่างนี้ลูกใครเนี่ย
ลูกพระราชครับ
ลูกพระราชโอ้ น่าชื่นอกชื่นใจนะจ๊ะ เออนี่สำคัญทีเดียว ถ้าถ้าเวลาเกิดขึ้นแล้วนี่ต้องรีบทำ เพราะเราต้องชิงช่วงกับช่วงชิงนะจ๊ะชิงช่วงช่วงชิงกับ
ช่วย
พยายามมาอยู่ตลอดเวลา
พยายาม
ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เนี่ย ไอ้ทรัพย์ที่เราไม่อยากจะทำนั้นอาจจะ เสื่อมสลายหายไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งอย่างน้อยกับภาษีสังคมแหละ
ครับ
ภาษีสังคม นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะ จะถูกดึงไป แล้วก็มันไม่ได้เป็นประโยชน์ สำหรับชีวิต ที่ยาวนานหลังจากละโลกไปแล้ว
อืม
อย่าลืมนะเฮือกสามเฮือก อืมอะไร นี่เฮือกสามเฮือกยังไง ทีนี้ เฮือกตรงนี้เนี่ย เฮือก มันเข้าถึงธรรมเนี่ย คล้ายๆแต่มันไม่เหมือนนะ
อ๋อ
คล้ายกัน เดี๋ยวจะกลัวกันแล้วก่อนว่าเอ๊ะ เข้าถึงธรรมแล้วมันยังไง มันก็มีทั้ง แบบ รุนแรงกับแบบ สุขุมาลชาติค่อยเป็นค่อยไป ถ้าสั่งสมบุญเอาไว้มากๆนั่งสมาธิบ่อยๆยอมหยุดเย็นอย่างที่ได้แนะนำเอาไว้ ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วจิตมันจะเวลามันจะตกสู่แล้วมันก็ค่อยๆละเอียดลงไป ละเอียดลงไปละเอียดลงไป อย่างที่เราที่ยังไม่รู้สึกตัวเลย
ครับ
แล้วมันก็ นิ่งๆนุ่มๆเลยนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ขยายเข้าไปเรื่อยๆอย่างสบายๆจนเราสังเกตไม่ออกเลย แต่ถ้าหากว่า นานๆนั่งสักทีนึงเนี่ย มันคอยจะได้นั่งเลยเราจะลงทีมันพวกตาเหลือกเลิกเลยเนี่ยเอ้นี่เราจะตายหรือเปล่าประมาณโอ้เลยเลิกดีกว่า มันจะเป็นอย่างนี้นะใครเคยเฮือกนี้มั้งไหนยกมือสิ
อืม
เอามือเอายกสูงจะไปติดปากมองไม่เห็น อ่าเฮือกเฮือกนี่นะ ทางนี้เรามีเฮือกไหม อ่าเฮือกเฮือกเฮือกแบบตกใจมีไหมจ๊ะอ่านั่นแหละเฮือกนั่นแหละ เฮือกนั่นไปยังไม่ตายนะไม่ต้องป่วย นี่เฮือกที่จะตกศูนย์ลงไป
อืม
ตกศูนย์วูบแล้วก็เป็นดวงใสๆสว่างสว่าง ก็ละอย่างครับสามเฮือกเดินทางไปสู่สัมปรายภพ ดังนั้นฝึกกันเอาไว้ให้ดีเลยจ้ะ ฝึกเอาไว้ให้ดีสักวันหนึ่งนี่ จะเป็นวันของเราละฝึกไว้ให้ดีทีเดียว